รีวิวเครื่องเล่นวิทยุพกพานะครับ เป็นยี่ห้อ Toshiba นะครับ เป็นระบบสเตอริโอสองแบนนะครับ โมเดล TY-AR ห้าสิบห้า เป็นระบบสเตอริโอมีลำโพงสองตัวนะครับ ใช้ถ่านนะครับ มีสายสะพายให้ เป็นของมันเองเลย ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านเบอร์ C สามก้อนนะครับ นี่ผม test โดยการใช้ถ่านนะครับ ถ่านเบอร์ C สามก้อน ถ่านตรงกลางๆนะครับ ใหญ่สุดบ้านเราจะเป็นเบอร์ D แล้วก็มีช่องเสียบไฟ ดี ซี ห้า โวลต์ ไฟบวกใช้งานได้หมดนะครับ หูฟังเสียบออกสองข้างเป็นระบบสเตอริโอนะครับ ลำโพงเป็นแบบเล็กสีดำสวยครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผม test ด้วยการใช้ถ่านนะครับ ตัวจูนคลื่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ volume นะครับ เปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะ เปิดเลื่อนมาด้านขวานะครับ
ใหม่ที่จริง ๆ ก็ปล่อยมา
แล้วก็เอ เอ็ม เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม ให้นะครับ เลื่อนมาด้านขวา หน้าปัดรับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยนะครับ เป็นคลื่นบ้านเราหมดถึงหนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์สำหรับ เอฟ เอ็ม นะครับ
นะไม่หดหู่ไม่คะนองมีอาชีพอันบริสุทธิ์นะเขาเรียกสัมมาอาชีวะ
อันนี้ เอ เอ็มนะครับ เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นเอฟเอ็ม
ยะประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิต
<coughs> มีสถานะไฟบอกนะครับ ว่าเวลาเจอคลื่นนะครับ
การฟังเพลงนะครับหรือว่าใครที่รู้สึกว่าเหงานะฮะอยู่บ้านเฉยๆไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรทำนะครับก็
เสียงดีมากนะครับเป็นระบบสเตอริโอแยกซ้ายขวาชัดเจนนะเสียงหูฟังก็เป็นสเตอริโอนะครับ
แนะนำนะว่าเข้ามาที่แฟนเพจของเราที่ แอลทีเอ็มเอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า นะครับลูกทุ่งมหานครก็จะมีชาวคณะนะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอบอุ่นนะฮะเข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยเข้ามารัวสติ๊กเกอร์กันนะครับหรือเป็น
สาย สะพาย หูหิ้วนะครับเก็บได้นะครับ นะครับ
เอฟ ซี นะฮะของน้องๆบ้านต่างๆก็สามารถเข้ามาช่วยเลือกเพลงของศิลปินที่เราชื่นชอบได้นะครับวันนี้เรียกว่าเป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับก็เรียกว่าเป็นวันหยุดชดเชยวันแม่แห่งชาตินะครับลูกพี่พาคุณแม่ไปเที่ยวไหนบ้างนะครับหรือว่าไปกินข้าวไปทำอะไรมาก็
สวยมากนะครับตัวนี้เครื่องยังสวยมากสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่นะครับ
อย่าลืมเข้ามาเล่าสู่กันฟังได้นะครับส่วนเฮียก็พาคุณแม่นะครับไปกินข้าวนะครับแล้วก็ไปทำบุญนะซึ่ง
เลข serial ยังอยู่ นะครับ สถานะแบตสถานะไฟเวลาเจอคลื่นติดครบหมดนะครับ
ทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับส่วนมีใครที่พิเศษอะไรยังไงก็เข้ามา
เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ
เล่าให้ฟังกันได้นะครับอ้าวมาเลยครับลูกพี่ฮะแล้วก็วันนี้นะครับไหนๆก็เป็นวันหยุดชดเชยนะครับเป็นวันพักผ่อนสวยๆอีกหนึ่งวันนะฮะฉะนั้นวันนี้โปรของเราจะต้องเป็นโปรแบบพิเศษนะครับ
เลื่อนขึ้นลงได้ปกตินะครับ
มากับเพลง You're Still the One และก่อนหน้า
เอาวันนี้
เนี่ยจอ
เนื่องจากด้านในมันเป็นระบบจูนคลื่น ตัวนี้มันเป็นมันยังเป็นแบบสายสายไฟรุ่นเก่าเป็นแบบสายเหมือนเชือกนะฮะ มันก็เลยจะหมุนลำบากนิดนึงนะครับ มันไม่ได้เป็นเฟืองเหมือนระบบปัจจุบันนะครับ เวลาหมุนมาถึงคลื่นด้านขวาเนี่ยนะครับ ต้องหมุนเน้นๆหน่อยนะนะครับ ซึ่งก็หมุนได้ปกติรับได้ทุกคลื่นนะครับ
อากาศจะเป็นสารณรุ
นะแอป
นะฮะ ปิดเครื่องก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ